Yeah, let's go.
taeyeon ชอบด่าว่าฉันช้อปปิ้งเปลือง yuri ก็เหมือนกัน
คือ
มีหน้าที่หาเงินก็หาไปสิ ใช่ไหมฉันแค่เอาบัตรไปช็อปเครื่องสำอางเสื้อผ้าสวยๆ ทำไม taeyeon ต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ด้วย กลับมาก็เช็คเช็คเช็คว่าฉันซื้ออะไรไป
ฉันไม่ได้งกนะฉันแค่เป็นคนที่ประหยัด
ทุกวันนี้ฉันจนมากแทบจะเอารถไปจำนองกับศรีสวัสดิ์เงินติดล้ออยู่แล้ว แต่ฟันนี่ก็ไม่เคยเข้าใจ ใจจริงก็สงสารคุณพ่อนะคะ แต่ว่ามันเป็นหน้าที่ที่ดีของสามีไม่ใช่หรอคะ จริงค่ะ ฉันไม่เคยแคร์เลยว่าซยอนอยากได้อะไรฉันซื้อให้ทุกอย่าง ไม่เคยแคร์เหมือนกันว่าขนหัวฉันจะร่วงกี่เส้น
ฉันเข้าใจ taeyeon ที่สุดเลย เพราะเมื่อก่อนฉันก็ต้องไปปลูกถั่วงอกหาเงินให้ซิก้าใช้เหมือนกัน
โอ๊ยทีนี้แกบ่นฉันเหรอ
วันนี้ฉันเหลือเงินแค่ห้าสิบสตางค์